สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อนี่
เอาขนมให้คุณยายด้วยลูกเอาขนมให้คุณยายด้วยขนมให้คุณยายด้วย
อ้าวขนมให้ยายแล้วก็นู่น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 อีกบ้านหนึ่ง
ค่ะ
นู่นอีกบ้านหนึ่งนู่น
นี่ นี่นี่นี่กันนี่ นู่นนู่นนู่นทางนี้นี่นี่
หายายหายาย
ด้วยคุณยายด้วยคุณยายอุ้ยมีน้องด้วยใครลูกเบบี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
สุจ้าก่อนสุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
เห็นน้องเห็นน้องค่ะ
ทุจ้าก่อน
ในเบบี
เห็นน้องไหมเห็นน้องไหม
อันนี้หลานค่ะ หลาน
ร้านใช่ไหม
ค่ะ
พี่สาวนี่เขา
โอ้พี่นี่นี่
ค่ะสองคน
พี่คนนี้
หนูเป็นยาย
ถ้ามีแต่ร้านผู้หญิงดีกันวะ
ยาหยีมานี่ก่อนลูกนี่นี่มาดูเบบีมาดูน้องแล้ว
ดูน้องดูน้องก่อนดูน้องดูน้อง
อุ้ย
ดูน้องดูน้อง
สองปียัง
ตามน้องพี่จีป่ะ
สองปี สองปีก็จะเดือนนั่นแหละ สองขวบจะเดือน
นู้นไอ้คนนุ่นอยู่อีกเดือนนึงจะพอปีลูกไอ้แกน
อ๋ออ๋อลูกแกนนี่นี่
นู่นลูกแกนคนนู้นนี่เขาไอ้ป๊อบ
อ๋อคน อ๋อ
นู่นไอ้หลาน
อ๋อ
จับพี่คะจับได้
ยายโล
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
พอเขาอยู่สารคาม
ดูน้องดูน้อง
อืมค่ะหน้าตาน่ารัก
อ๋อ ดูน้อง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 
ผู้ชายใช่ไหมคะเนี่ยอืมลูก
พี่ชาย
ลูกแกนอยู่นู่นนี่
คือขนตางอนนะคะ
จ้าลูกแกนคนเดินไปตรงนู้นตะกี้
อ๋ออ๋ออ๋อตัวน้อยๆเดินนั่นนะอ๋อลูกแกนนั่น
เอออยู่อีกเดือนนึงกี่
ป้าป้าบ้านไหนล่ะ
ครับ
สองปี
บ้านไหนจับ
ไปไปสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีก่อน <laughs> สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
รวยรวยรวยหยีบอกรวยรวย